Project และก็ความเชื่อมโยงกับ Hype Workshop อย่างไรอาจารย์ท่านนี้อยู่ที่จังหวัดนครนายก แท็กซี่เรียบร้อยแล้วก็กำลังทำไร่อยู่ที่น้ำตกแถว แถวนครนายกนะครับผมคุยกันเมื่อวันนี้พบกับอาจารย์ สุทธิโสมครับสุดสุทธโสมครับแสนหมื่นครับ เชิญครับ
โอเคครับผมครับขอบคุณ เอ็ม ซี สุดหล่อเลยนะครับอาจารย์ปุ๊พลังช้าง ดูนามสกุลแล้วนี่โอ้โหพลังช้างเลยนะ ใช่นามสกุลไหมไม่น่าจะใช่ใช่ไหมนามสกุลแปลก
ครับ
ครับก็ก็สวัสดีทุกท่านครับผมผม
ครับคุณเป็น
ก็ยินดีต้อนรับสู่ Rich Project ขับของเราเนาะผมสุตโตแสนหมื่นครับชื่อเล่นชื่อหนุ่ยเรียกน้องหนุ่ยก็ได้ครับ ความเป็นน้องเหลือน้อยเต็มทนละขอเป็นน้องสักวันได้ไหม นะครับ เออเดิมทีจริงๆแล้วผมผมก็มีอาชีพส่วนตัวเนาะนะครับอาชีพทุกอาชีพผมถือว่ามันเป็นเครื่องมือนะเครื่องมือมันก็มีวันหมดอายุเหมือนกันถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แสวงหาเครื่องมือที่ใช่นั่นแหละนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ทำเมื่อก่อนก็ทำงานประจำแล้วก็มาย้ายมาทำธุรกิจส่วนตัวนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทร้านอาหารแล้วก็ หลายอย่างแหละนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้เครื่องมือที่เราใช้อ่ะนะครับวันหนึ่งมันใช้ได้ดีแต่พอนานๆเข้าเนี่ย ไอ้มันมันก็มีวันหมดอายุไงเราก็ต้องเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเครื่องมือนะครับส่วน ในเรื่องของงานเครือข่ายก็ก็เหมือนกันครับเราทำงานเครือข่ายมาก็เยอะเนาะผมเนี่ยผมเนี่ยทำตั้งแต่ปีสามหนึ่งสามสองแล้วสามสองประมาณนั้นแหละนะครับก็เข้าสู่เครือข่ายด้วยแผนแผน step step อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ผ่าน binary ผ่านเอ่อ unilevel นะครับแม้กระทั่ง affiliate นะครับก็ทำมาหลายตัวนะครับ แต่ละแผนมันมันก็มีดีของมันเองเนาะแต่จุดหนึ่งที่ผมมองก็คือ มองว่าเฮ้ยแผนมันจะดียังไงถ้าบริษัทมันไม่ดีมันก็ไปไม่รอด นะครับบริษัทมันดียังไงให้ผู้บริหารไม่ดีมันก็ไปไม่รอดสรุปแล้วเนี่ยสรุปรวมว่าว่าเอ๊ะมันต้องดีกันทั้งหมดอ่ะมันถึงจะไปรอดนะครับผมเนี่ยทำเครื่องค้ามานานมากแต่ปรากฏว่าทำทีไรอ่ะสินค้าเต็มบ้านหมดเลย หลังๆผมก็ไม่เอาแล้วไอ้เครือข่ายสินค้าเนี่ยผมก็หันไปทำเครือข่ายการเงินด้วยหวังว่าเฮ้ย เงินมันน่าจะเต็มบ้านเป็นเครือข่ายสินค้านะแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะทำดีก็ดีทำไม่ดีนี่เงินหมดบ้านได้เลย ประมาณนั้นนะครับก็มีสายการบินเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับประมาณนั้นเราก็เอ้ย แต่แต่ด้วยด้วยความที่เราเข้าใจเครือข่ายเนาะว่าเครือข่ายเนี่ยมันตอบโจทย์อาชีพหลายๆอาชีพเลยที่ ที่คนกำลังมองหานะครับมันมีคำกล่าวคำกล่าวหนึ่งเขาบอกว่าอะไร คนรวยเนี่ยเขามัก สร้างเครือข่ายนะแต่ถ้าคนจนเนี่ยเขามักหางานทำเอ้ยเราเราย้อนกลับไปดูไอ้ ซี พี อ่ะทำไมเขาเปิดเซเว่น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 เป็นเป็นพันสาขา แต่ละสาขาก็มี member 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 เห็นไหมเห็นไหมนะครับนั่นแหละคือเครือข่ายค่ายโทรศัพท์อย่างเงี้ยที่ตั้งค่ายโทรศัพท์มาไปทำไมเขาต้องขายซิมให้เราไปซื้อ เบอร์เขานั่นก็คือเครือข่ายเหมือนกันถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรวยเขาจะสร้างเครือข่ายไงส่วนคนจนเนี่ยคิดอะไรไม่ออกก็วิ่งหางานทำก็แหละ เปิดร้านก็ยังดีเปิดร้านกาแฟก็ยังดีแต่คำถามยุคปัจจุบันน่ะมันมันเปลี่ยนไปเนาะอาชีพหลายอาชีพมันก็หมดอายุแล้วแล้วเทรนด์ปัจจุบันมันก็ไม่ใช่ เทรนด์ปัจจุบันเนี่ยมันมาทางออนไลน์ซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็ต้องดูว่าเครื่องมือที่เราใช้อยู่นะเฮ้ยมันหมดอายุหรือยังนะครับแต่ไอ้งานเครือข่ายที่บอกว่าดีเนี่ยนะครับผมบอกอย่างนี้เลยว่าเฮ้ยมันมันก็ดีสำหรับบางคนนะที่ที่ที่ผ่านๆมาเนาะโดยเฉพาะไอ้แผน binary เนี่ยหลังๆมันฮิตกันเหลือเกินนะครับแต่ทุกเครือข่ายเนี่ยใช้ binary หมดเลย คุณรู้ไหมว่าผมทำ binary เนี่ยมาเยอะมากเลยแต่ผลปรากฏว่าเฮ้ยผมมารอดแต่คนที่ตามมามันไม่รอดไงนะครับเพราะว่า binary อย่าลืมว่ามันดิ่งซ้ายดิ่งขวาครับใครมาหลังก็เราเองนะครับแบบลูกไก่เลยประมาณนั้นเพราะนั้นเนี่ยคนที่เก่งเท่านั้นแหละถึงจะประสบความสำเร็จในแผนประเภทพวกนั้นนะครับคราวนี้ มันก็มีโจทย์มาคิดว่าเฮ้ยแล้วทำยังไงถึงเราจะพาผู้คนเนี่ยที่ตามเรามาเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้นะครับผมก็เลยเลยปรึกษากันนะปรึกษาอาจารย์พนรัตน์ปรึกษาอาจารย์ประดิษฐ์แหละนะครับอาจารย์ประดิษฐ์ท่านก็มีเครื่องมือของท่านตัวหนึ่งนะเป็นเครื่องมือที่ต้องบอกว่าเครื่องมือที่สุดยอดนะครับในการทำนะครับแต่ว่า เอาไปใช้สเปะสปะไม่ได้เนาะเราก็เลยนะเราก็เลยตั้งชมรมขึ้นมาเป็น Rich Project Club นะครับนั่นคือที่มาที่ไปของชมรมนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะนะครับสนับสนุนให้สมาชิกในชมรมเนี่ยนะครับได้ มีกินมีใช้ลืมตาอ้าปากได้รวยนะครับประมาณนั้นเลยนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับเราก็มองหาและว่าบริษัทไหนที่เราจะเอาเครื่องมือของเราเนี่ยนะครับไปปลั๊ก เห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เฟ้นหานะเราก็ไปดูหลายบริษัทนะครับสิ่งที่เราดูนะในเรื่องของบริษัทเนี่ย หนึ่งแหละ ประธานเป็นยังไง สองแหละไอ้บริษัทมันมั่นคงขนาดไหนไอ้มันพร้อมที่จะสนับสนุนให้เราเติบโตไปได้ไหม นะครับสามแหละแผนมันดีไหมมันตอบโจทย์มันเหมาะกับที่เราจะเอาเครื่องมือของเราไปปลักไหมนะครับประมาณนั้นนะครับเราก็เลยมาปลักกับบริษัทไฮนะครับอ่ะมาดูกันว่าไฮเป็นยังไงถึงเราเลือกปลักกับไฮเป็นที่แรกนะครับไฮนะครับ ผู้ก่อตั้งก็คือคุณชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์นะครับคนนี้เป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของบริษัทไฮเลยนะครับไฮเวิร์คช็อปนี่แหละนะครับท่านเนี่ยประสบการณ์ของท่านเนี่ยบริหารบริษัทใหญ่ๆมาสามสิบกว่า ปีแล้วครับนะครับไล่ตั้งแต่ แอมเวย์ เอเจล แล้วก็เป็นที่ปรึกษาอีกหลายๆบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนนี้นะครับเป็นนักบริหารมืออาชีพจริงๆนะครับนะครับแล้วก็หุ้นส่วนของท่านนะครับมีหลากหลายประเทศเลยไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะนะครับอย่างเช่นคุณเกรนเจนเซ่นนะนะครับคุณเกรนเจนเซ่นจริงๆเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทสองบริษัทบริษัทขายนั่นแหละนะครับแล้วก็เปิดออกไปขยายเครือข่ายไปทั่วโลกเนี่ยหกสิบกว่าประเทศเจ็ดสิบห้าดินแดนอย่างเช่นเอเจลอย่างเงี้ยนะครับท่านประธานชัยวัฒน์ก็ได้ไปนั่งเป็นเป็นผู้บริหารให้กับคุณเกรนเจนเซ่นในประเทศไทยแล้วก็ดูแลภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกด้วยนะครับคุณเกรนนะครับบอกเลยว่าท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ งานด้านเครือข่ายแล้วก็เป็นผู้คิดค้นแผน binary นะครับเป็นเจ้าเป็นคนแรกๆอ่ะนะครับแล้วก็มาใช้กับบริษัทของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งคุณชัยวัฒน์และคุณเกรนเนี่ยนะครับย่อมรู้ดีว่าเฮ้ยแผนพวกนี้มันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงบ้างนะครับดังนั้นพอคุณชัยวัฒน์เปิดบริษัทไฮส์เวิร์กช็อปขึ้นมาเนี่ยนะครับท่านก็ พยายามปิดจุดอ่อนแล้วก็ขยายจุดแข็งให้ได้มากที่สุดนะครับจึงออกมาเป็นแผนไฮปัจจุบันนะครับนั่นคือนั่นคือท่านก็ได้วิชาความรู้จากคุณเกณฑ์มาด้วยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้นะครับบอกเลยว่าเขาเป็นมืออาชีพทางด้านเครือข่ายจริงๆนะครับ อีกท่านหนึ่งที่เป็นหุ้นส่วนของของไฮก็คือคุณลอเรนซ์นะครับโรเบิร์ตลอเรนซ์เนี่ยนะครับเป็นชาวแคนาดาคนนี้เก่งเรื่องของการตลาดแล้วก็ในเรื่องสินค้าด้วยเพราะธุรกิจของท่านเนี่ยยืนยาวมาตั้งแต่รุ่นปู่และรุ่นปู่รุ่นพ่อท่านก็เป็น gen ที่สามแล้วนะครับสามคนหลักนะครับที่พร้อมที่จะพาไฮเนี่ยนะครับไประดับอินเตอร์นะครับออกไปสู่นานาชาติอีกประการหนึ่งด้วยด้วยคุณเกณฑ์เนี่ยอยู่ที่อเมริกานะครับไฮก็เลยไปเปิดสำนักงานใหญ่ที่อเมริกาที่รัฐยูทาห์เนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของความน่าเชื่อถือในเรื่องระดับ international เนี่ยนะครับถ้าบริษัทไหนที่ไปเปิดที่อเมริกาได้เนี่ยถือว่าสุดยอดความเชื่อมั่นนี่มาหนึ่งเลยคุณลองมองดูในประเทศไทยนะครับคุณก็ผ่านเครือข่ายกันเยอะแยะเลยไม่มีบริษัทไทยบริษัทไหนบ้างที่สามารถอเมริกาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของบริษัทไทยที่เรามองนะครับและนะครับหุ้นส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นเป็นนายทุนจากจากมาเลเซียคนนี้ก็เชี่ยวชาญทางด้านเครือข่ายเพราะท่านก็มีบริษัทเครือข่ายอยู่ด้วยนะครับและอีกอันที่ที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของระบบระบบเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากคุณอาเธอร์ซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์นะครับคุณอาเธอร์เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทคอมพิวเตอร์นะครับ ท่านเชี่ยวชาญทางด้านเขียนพวกกราฟิกพวกเกมเนี่ยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดเกมระดับนานาชาติเลยนะครับก็มาเป็นหุ้นส่วนของไฮ support ในเรื่องของการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่เราใช้กันอยู่นะครับในการเขียนโปรแกรมพวกนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮเปรียบเสมือนมีบริษัทคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองเพราะนั้นมันจะตัดปัญหาไปในในเรื่องของการ modify ในเรื่องของการพัฒนาระบบแก้ไขระบบปรับปรุงระบบอะไรพวกนี้มันตัดปัญหาไปได้เลยนะครับเพราะหลายๆบริษัทจะเจอปัญหาว่า ไปเปิดบริษัทแล้วไปซื้อแอปพลิเคชันเข้ามาใช้วันดีคืนดีเนี่ยอยากพัฒนาอยากแก้ไขอะไรเนี่ยมันตามหาตัวคนเขียนไม่เจอนะครับสุดท้ายบางบริษัทก็ปิดไปด้วยสาเหตุนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนั่นคือความมั่นคงและก็ความเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองแล้วว่าถ้าเราไปปลั๊กกับไฮนะครับเหมือนกับเราได้ร่วมงานกับผู้บริหารระดับมืออาชีพระดับโลกอ่ะ ทั้งห้าท่านเนี่ยทั้งทั้งห้าท่านนี่เลยนะครับเพราะเขาพวกนี้เขาขยายเครือข่ายไปทั่วโลกเนี่ยนะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูทีนอยู่แล้วทำเป็นประจำอยู่แล้วอะนะครับคุณชัยวัฒน์เองก็มีธุรกิจอยู่ที่อเมริกาด้วยจุดหนึ่งเนาะโอเคนั่นคือในเรื่องของความมั่นคงของบริษัทนะครับคราวนี้ไฮนะครับไฮเนี่ยมันแตกต่างจากบริษัททั่วไปตรงที่ว่า ไฮ ไม่ใช่ขายตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เน้นให้พวกเรามาขายสินค้านะครับแต่ไฮวางตัวเป็น shopping mall ออนไลน์นะครับใครหลายๆคนฟังแล้วจะงงให้ shopping mall ออนไลน์เป็นยังไงคุณนึกถึงละอเมซอนอาลีบาบา Shopee รู้จักไหมครับน่าจะรู้จักกันเนาะประมาณนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาวางตัวเป็นแพลตฟอร์มที่ที่เป็น shopping mall ออนไลน์เพราะฉะนั้นคนทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมธุรกิจ กับไฮได้ คุณเห็นอะไรไหม นั่นแสดงว่าเฮ้ยเราก็สามารถขยายธุรกิจของเราเนี่ยไปได้ทั่วโลกจริงๆนะครับปัจจุบันก็ขยายกันได้ทั่วโลกนะและก็มีสมาชิกหลายประเทศที่เข้ามาอยู่ในชมรมไฮของเรานะครับก็ก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับชาวโลกด้วยเนาะนะครับถ้าคนทั้งโลกหมดก็ไปดาวอังคารก็ยังได้ถ้าที่ดาวอังคารมีอินเทอร์เน็ตเนาะประมาณนั้นนั่นคือความมั่นคงและความน่าเชื่อถือของบริษัทไฮและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ดูอีกว่า ให้บริษัทที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไหมเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายไหมสินค้าเขาได้รับรองอะไรบ้างนะครับให้ผ่านหมดเลยครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีใบอย.รับรองนะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยได้มาตรฐานเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับและสินค้านอกจากสินค้าเนี่ยก็ยังมีบริการอะไรต่างๆมากมายที่พักโรงแรมตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะทยอยเข้ามาให้กับพวกเราได้ใช้กันนะครับนั่นนั่นคือ product ของไฮนะเราก็ถือว่าผ่านนะครับอีกจุดหนึ่งที่เราดูและเราก็เน้นมากเลยว่าเราจะเอาเครื่องมือในชมรมของเราเนี่ยไปปลักกับบริษัทไฮได้ไหมนั่นคือ แผนการจ่ายครับ นะครับแผนของไฮที่บอกแล้วว่าท่านประธานชัยวัฒน์เปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับพยายามปิดจุดอ่อนแล้วก็ขยายจุดแข็งตอนนั้นแผนของไฮเนี่ยมีรายได้เรื่องของแผนรายได้ ผมบอกได้เลยว่าแผนรายได้ที่ไฮนะครับเป็นแผนรายได้ที่สุดยอดนะครับแล้วก็ไม่มี limit ในการจ่ายหลายๆบริษัทนะครับหลายๆบริษัทที่เปิดมาเนี่ยเขาจะมีเพดานในการจ่ายก็คือบางบริษัทก็ อาจจะวันละ ห้าพัน วันละหมื่นเดือนละล้านเดือนละสามสิบห้าล้านอย่างเงี้ยแต่ถ้าเดือนไหนคุณทำยอดได้ร้อยล้านล่ะคุณจะได้ไหมร้อยล้านไม่ได้ครับเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาจ่ายให้ได้แค่เดือนละสามสิบล้านอะไรประมาณนี้แต่ไฮแตกต่างโดยสิ้นเชิงครับไฮเนี่ยไม่มีเพดานการจ่ายคุณทำได้เท่าไหร่คุณรับไปเท่านั้นจริงๆนะครับและนอกจากนี้นะครับไฮนะครับไฮยังวางตัวเองเนี่ยไม่เอ่อต้องบอกว่าไฮไม่ใช่บริษัทขายตรงที่เราเคยรู้จักทั่วๆไป โดยที่ไฮเนี่ยวางตัวเป็น shopping mall ออนไลน์นะครับก็เทียบเท่ากับ Lazada Amazon Shopee รู้จักไหมครับบริษัทนี้หลายคนบอกรู้จักติดสั่งของประจำเลย <laughs> สั่งแล้วรวยไหมครับสั่งแล้วจนใช่ไหมพอสั่งแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมแต่ไฮกับไฮมันแตกต่างไงไอ้คุณมาสั่งของกันไฮคุณรวยคุณเอาไหมรวยระดับไหนล่ะผมบอกได้เลยรวยระดับร้อยล้านด้วยโดยเฉพาะมาสั่งของผ่าน Rich Project ของเราอะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าแผนของไฮเป็นยังไงถึงชมรม Rich Project เรามาปลักกับบริษัทไฮทั้งที่เรามีโอกาสเลือกหลายๆบริษัทนะแต่เราไม่เอาแล้วเขาปลักกับไฮนะครับก็ตรงแผนนี่ก็เป็นส่วนสำคัญเลยอ่ะมาดูว่าแผนมันเป็นยังไงถึงเราเลือกปลักที่นี่นะครับแผนของไฮจริงไม่มีอะไรมากเลยนะครับแผนไฮมีรายได้แค่สี่ข้อหลักเท่านั้นเอง ข้อที่หนึ่งแหละค่าแนะนำครับค่าแนะนำเนี่ยให้จ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับจ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือค่าจับคู่ที่นี่เป็นแผน binary เนาะแต่ว่าไม่ใช่ power rate แบบเครือข่ายทั่วๆไปแบบ binary ของบริษัทอื่นๆเพราะว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยเขา power rate power rate มันต่างกับตัวนี้ยังไง power rate เนี่ยมันจะดิ่งซ้ายดิ่งขวานะครับตรงกลางทำเอาเองนึกออกไหมแล้วหลายๆคนที่ทำ binary โดยเฉพาะผมเนี่ยทำ binary ทีไรนะครับผมมาได้ตังค์เฮ้ยแต่คนที่ตามเรามาเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ตังค์ไงไม่รู้เป็นไรแล้วเขาก็ตามเราอยู่สองสามครั้งหลังจากนั้นเขาก็หายไปเราไปช่วยเขาเขาก็ไม่เอาแล้วเพราะเขาไม่ได้ตังค์ไงเขาก็เลยติดตามเรานะครับเพราะว่าแผนมาบังคับให้ทำแบบนั้นแต่กับไฮแตกต่างครับ ของไฮนะครับเราสามารถวางเต็มผังได้เดี๋ยวมาดูกันว่าวางยังไงนะครับเพราะฉะนั้นไฮนะครับจ่ายตัว binary เนี่ยจ่ายค่าจับคู่เป็นแบบ pairing นะครับคือจับคู่จ่ายนะครับมีซ้ายห้าสิบขวาห้าสิบ ก็คือหนึ่งคู่นะครับห้าสิบมาจากไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับโดยที่คู่ที่หนึ่งเนี่ยให้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคู่ที่สองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ คู่ที่สามนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคู่ที่สี่เป็นต้นไปให้เหมาจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ รวด คำว่าเป็นต้นไปหมายถึงอะไร หมายถึงให้นะครับไม่มี limit ในการจ่ายค่าจับคู่ตั้งแต่คู่ที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยมา ชั้นไหนกี่คู่ให้ก็จ่ายหมดนะเห็นไหมครับตรงนี้แหละเป็นจุดเด่นที่ทำให้เราอ่ะสามารถสร้างรายได้โดยไม่มีขีดจำกัดอ่ะที่เราตั้งร้อยล้านอ่ะผมบอกเลยว่าแค่ทางผ่านเดี๋ยวมาดูกันว่าทางผ่านยังไงนะครับโอเคนั่นคือรายได้สองข้อแรกนะครับอีกข้อหนึ่งครับค่าบริหารทีมครับ ค่าบริหารทีมของ Hype เกิดจากอะไรเกิดจากการที่คุณสร้างทีมงานขึ้นมานะครับนะครับค่าบริหารทีมที่นี่นะครับแบ่งออกเป็นสามเลเวลนะครับโดยที่มีตำแหน่งกำกับแต่ตำแหน่งทั้งนี้ทั้งนั้นตำแหน่งที่คุณเห็นนะครับไม่ได้เอาไปเอาไปเป็นอะไรเอาไปประกาศติดคุณอะไรใดๆทั้งสิ้นเหมือนกับบริษัทอื่นนะแค่ให้รู้ว่าคุณน่ะอยู่ตำแหน่งไหนคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับมาดูตำแหน่งบอลครับตำแหน่งบอลนะครับขอแค่คุณมีรหัสใต้ทีมของคุณน่ะใต้รหัสคุณเนี่ยสองร้อยรหัสครับมาจากไหนก็ได้นะครับจากข้างบนโยนมาก็ได้จาก upline โยนมาก็ได้แล้วแต่เลยนะครับและอีกข้อหนึ่งคือคุณแนะนำสองคนติดตัวนะครับคุณได้แล้วครับ สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จ่ายยังไงอ่ะผมขอละเอียดนิดนึงแล้วกันผมปกติไม่เคยเล่าละเอียด <laughs> สมมติว่าวันนี้คุณขึ้นเป็นบอลเนาะนะครับมีคนใหม่สมัครเข้ามานะครับ คุณได้ครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการที่เขาลงทุนตรงนั้นแหละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เห็นไหมนะครับนี่คือโบนัสค่าบริหารทีมหรือนะครับใต้คุณเนี่ยมีคนซื้อซ้ำ คุณก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยเห็นไหมเพียงแต่ว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากทีมงานสายเลือดสายเลือดยังไงนะครับสายเลือดคืออย่างนี้ครับสมมติคุณแนะนำ A A แนะนำ B B แนะนำ C อย่างเงี้ยเรียกว่าสายเลือดนะครับแต่ถ้ามีข้างบนโยนลงมาไอ้ตรงนี้ไม่นับเป็นสายเลือดเห็นไหมครับนั่นคือตำแหน่ง bronze silver ครับ silver เนี่ยรับ สี่เปอร์เซ็นต์ silver เกิดขึ้นได้ยังไงก็สองคนที่คุณแนะนำมานั่นแหละนะครับขึ้นมาแทนบอลขึ้นมาเป็นบอลแทนคุณรับ สามเปอร์เซ็นต์ แทนคุณนะคุณขึ้น silver รับ สี่เปอร์เซ็นต์ gold ก็เช่นกันครับไอ้สองคนนั่นแหละนะครับคุณไปช่วยเขานะครับให้เขาขึ้นเป็น silver แทนคุณคุณก็ หนึ่งสิ่งที่คุณจะได้ไปก็คือ คุณได้สินค้าไปหนึ่งเซตนะครับในมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแหละนั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าเฮ้ยลงทุนที่เนี่ยไร้ซึ่งความเสี่ยงเพราะอะไรเพราะคุณลงทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คุณได้สินค้าไปแล้วครับเหมือนกับคุณไปเข้าเซเว่นบิ๊กซีโลตัส นะครับเดอะมอลล์อ่ะเซ็นทรัลอีกอ่ะ คุณไปซื้อของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทคุณได้ของกลับบ้านไปแล้วเจ้าไหมเรียกว่าเจ้าไหมเรียกว่าคืนทุนแล้วถูกต้องถูกต้องไหมครับที่เหลือต่อไปนี้คือกำไรล้วนๆอ่ะคุณมาดูนะครับเมื่อคุณลงทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วผมบอกว่าเฮ้ยกติกาของเครื่องมือทำเงินของของ Rich Project Club ของเราเนี่ย นะครับคุณจำเป็นจะต้องมีสองคนเข้ามานะครับคุณก็มีสองคนเข้ามาคือวางซ้ายหนึ่งคนวางขวาหนึ่งคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรนะครับคุณจะได้ค่าแนะนำนะครับสองคนคนละหนึ่งร้อยหกสิบบาทสองคนรวมเป็นเงินสามร้อยยี่สิบบาทและคุณยังได้ค่าจับคู่คู่แรกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินแปดร้อยบาทรวมเป็ดเสร็จเมื่อคุณมีสองคนเข้ามาเนี่ยเข้ามาลงทุนกับคุณเนี่ย คุณจะรับรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเห็นไหมครับนั่นเท่ากับว่าเฮ้ยมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไปแล้วนะนะครับโอเคนะครับและต่อไปนะครับ เมื่อคนสองคนของคุณนะครับเขาก็ทำเหมือนคุณคือเข้ามาต้องมีสองคนเขาก็หาสองคนมาวางซ้ายคนขวาคนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสองคน นี้นะครับเมื่อเขามีสองคนของเขาเนี่ยเขาก็จะมีรายได้เหมือนกับคุณก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับแต่คุณจะได้เพิ่มคือค่าจับคู่ในคู่ที่สองและคู่ที่สาม คู่ที่สองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงินสี่ร้อยแปดสิบบาทคู่ที่สามนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสามร้อยยี่สิบบาทรวมกันเบ็ดเสร็จตั้งแต่ค่าแนะนำนะครับสองคนนะครับค่าจับคู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าจับคู่คู่ที่สองเนี่ยสามสิบคู่ที่สามนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็นเงินอยู่ที่คุณจะได้รับไปเป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท กำไรยังครับกำไรยังครับนะฮะเอาไหมแบบนี้เอาไหมครับใครเอากดตองเก้าให้ผมหน่อยครับ ใครเอากดตองเก้าให้ผมหน่อยนะครับเอ่อผมจะบอกว่าอย่างนี้ครับคุณจำแพทเทิร์นไว้นี่ไว้ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่นี่นะครับ มันลงทุนครั้งเดียวนะครับแต่คุณสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตเลยหลายคนบอกเฮ้ยแล้วมันต้องซื้อซ้ำอ่ะมันทำไมถึงบอกว่าลงทุนครั้งเดียวนะครับผมบอกอย่างนี้ครับ ในการลงทุนครั้งแรกอ่ะคุณควักกระเป๋าจริงนะครับแต่ในการซื้อซ้ำน่ะนะครับคุณไม่จำเป็นต้องควักกระเป๋าอีกแล้วนะครับคุณเอารายได้พวกนี้แหละเก็บไว้ในระบบ นะครับแล้วก็เอาไว้ซื้อซ้ำเมื่อมันครบรอบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหม คุณไม่ต้องควักกระเป๋าเลยไงนะครับมันเหมือนอัดยายซื้อขนมยายอ่ะเห็นไหมคุณเอารายได้ที่เกิดขึ้นแหละไปซื้อซ้ำมันก็แค่นั้นเองเห็นไหมครับที่เหลือเนี่ยกำไรตลอดไปเลยทำไมผมใช้คำว่าตลอดไปเพราะว่าที่นี่นะครับที่นี่นะครับคุณสามารถส่งต่อให้กับลูกหลานเป็นมรดกตกทอดได้นะครับตราบใดที่แพลตฟอร์มไฮยังอยู่ตราบใดที่ยังมีเกิดรายได้อยู่นะครับคุณก็รับแบบนี้เรื่อยไปตลอดไปเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ แต่ รายได้คุณอยู่แน่นอนครับผมครับเอาไหมแบบนี้เอาไหมอ่ะผมให้ดูผมให้ดูตารางสุดท้ายก็แล้วกันเรามาดูว่าเฮ้ย ที่บอกว่า รายได้หลักล้านนะครับหลักร้อยล้านเนี่ยนะครับที่อาจารย์พูดบอกเป้าหมายให้เดือนละร้อยล้าน มันเป็นยังไงมันได้จริงเหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ผมบอกเลยว่าที่นี่มันง่ายมากนะครับสำหรับเครื่องมือของเรานะนะครับโอเคนะครับ มาดูตารางนะครับในตารางนะครับจะเป็นคำนวณรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ รวดเนาะนะครับไม่มีค่าแนะนำไม่มีค่าบริหารทีมมาเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ารายได้ข้อนี้เป็นรายได้คุณนะครับรายได้คนอื่นมันเสริมให้คุณครบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แค่นั้นเองนะครับมันทำให้เราครบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วขึ้นมันทำให้เราได้รับ สี่พันแปดร้อย เร็วขึ้นเพื่อที่เราจะซื้อซ้ำในรอบถัดๆไปโอเคครับในตารางนะครับคุณมาดูนะครับชั้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับคุณมีสองคนถูกต้องไหมครับฝั่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับชั้นที่สองเนี่ยนะครับคุณมีสี่คนแล้วซ้ายสองขวาสองเพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับในชั้นที่สองเห็นไหมครับคุณจะได้กลับไปสามร้อยยี่ นะครับเอามาดูชั้นที่สี่เลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าชั้นที่สี่เนี่ยจะคุณจะมีรายได้หลักพันแล้วนะครับชั้นที่สี่คุณจะมีคนสิบหกคนเห็นไหมครับนะครับที่นี่หนึ่งขยายสองถูกไหมนะจากแปดก็เป็นสิบหก นะครับวางซ้ายแปดขวาแปดนั่นเท่ากับคุณได้ค่าจับคู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปดคู่เป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทครับอาข้าไปดูดูชั้นที่เจ็ด จากชั้นที่สี่ครับสี่ ห้า หก เจ็ดแค่สามชั้นนะครับชั้นที่เจ็ดเนี่ยคุณจะมีรายได้หลักหมื่นเกิดขึ้นแล้ว หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ บาทเห็นไหมครับจากที่เจ็ดนะครับไปดูชั้นที่เจ็ดเลยครับนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบนะเจ็ดแล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสามสี่ชั้นเนี่ยนะครับต่างกันแค่นี้เองตั้งแต่จากหลักหมื่นเนี่ยคุณรับรายได้ในชั้นที่เจ็ดเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทเห็นไหมครับพอยังครับพอยังครับหลักแสนต่อวันน่ะเอาไหมแบบนี้เอาไหมนะครับหลายคนบอกยังไม่พอยังไม่พอเมียน้อยเยอะไม่พอ โอเคอ่ะเรามาดูชั้นที่สิบสี่ก็แล้วกันนะครับ จากชั้นที่สิบเอ็ดนะครับหลักแสนชั้นที่สี่เนี่ยคุณจะมีรายได้หลักล้านขึ้นแล้วครับนะครับในชั้นที่สิบสี่นะครับคุณจะมีรายได้ถึงหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทอ่ะเห็นไหมต่างกันแค่สามชั้นแต่รายได้คุณเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าเลยถูกไหมจากล้านหกเป็นล้านจากแสนหกเป็นเป็นล้านสามอ่ะเห็นไหมครับประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะดูชั้นที่ชั้นสุดท้ายเลยแล้วกันผมโดดไปชั้นที่เท่าไหร่ชั้นที่ยี่สิบแล้วกันในตารางเนาะ ในชั้นที่ยี่สิบนะครับคุณดูจำนวนคนนะ ในชั้นที่ยี่สิบเนี่ยคุณมีจำนวนคนทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านกว่าคนนั่นหมายความว่า มันมีอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยห้าแสนสองฝั่งขวาห้าแสนสองรวมกันมันอยู่ที่หนึ่งล้านสี่สี่หมื่นแปดพันกว่าคนเนี่ยนะครับเฮ้ยคุณจะมีรายได้ถึงแปดสิบสามล้านเนี่ย แปดสิบสามล้านกว่ากว่า แปดสิบสามล้านแปดแสนน่ะมันเกือบแปดสิบสี่ล้านแล้วอะเห็นไหมครับหลายคนบอกเฮ้ยไหนบอกว่าหลักได้ร้อยล้านไงนะครับ ชั้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับคุณจะมีรายได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านนะครับถามว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับผมพูดบ่อยผมจำแม่นไม่ใช่ครับ ถ้าคุณสังเกตนะฮะสังเกตไล่ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งไล่ลงมาเนี่ยคุณจะสังเกตว่าเฮ้ยตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่ละชั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับจำนวนคนเพิ่มสอง รายได้ก็เพิ่มสองเท่าตาม นี่นะครับคือเครื่องมือทำเงินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชั้นที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณจึงมีรายได้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านไงจำนวนคนเท่าไหร่ก็สองล้านกว่าคนเห็นไหมอยู่ด้านซ้ายหนึ่งล้านกว่าคนด้านขวาอีกหนึ่งล้านกว่าคนนะครับหลายคนบอกเฮ้ยร้อยกว่าล้านจำนวนคนตั้งล้านกว่าคนจะเอามาจากไหนนะครับคุณอย่าลืมนะครับว่า เฮ้ยที่นี่ เขาบอกกติกาง่ายๆคุณมาทุกคนเข้ามาเนี่ยขอให้มีสองคนเสมอเพราะฉะนั้นมันเริ่มจากสองคนของคุณไงนะครับสองคนของคุณเข้ามาเขาก็มีสองคนของเขาเข้ามา คำถามคือคุณหาทั้งสองล้านไหมไม่ใช่ถูกไหมครับคุณก็หาแค่คนสองคนเท่านั้นแหละ เนี่ยนะครับที่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราทำตามเครื่องมือนะครับทำตามนี้แหละนะครับคุณทำได้นะครับบริษัทจ่ายได้แน่นอนรับรองว่าไม่ overpay ครับผมในส่วนของผมก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณ